เก้าเจ็ดเก้าหกเก้าห้าแล้วแต่เรา
มาลองไหม
นี่ก็ใช้เหล็กเส้นนี่ไง
มันออกจาก
แล้วลุงเนาะใหญ่กว่าเพื่อนสวยอืม
ใหญ่โอ้โหใหญ่มาก
มันออกจากตรงหัวรถเข้ามา
เอา เป็นไงบ้างถามคนแก่ที่มีประสบการณ์สูง
โอ้ยแข้งสวยมากเลยแข้งขาใหญ่
อืม
อืม สวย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 
สุดยอดวะ
หมันเกินสายเมืองมาต่อสายป่าก็หมันเหมือนเดิม
คนหมานให้เด็กกับหมาน
เออคนมานี่เลยก็
คนบ้านเนี่ยเพิ่งที่ไหน ฮะ
ตัวเดียวคุ้มแล้ว
แมนแมน
คนบ้านเนี่ยวันคนป่าเนี่ยนก
เออคนคนบ้าน
ต้องไปรอลุ้น
คุ้มแล้วครับผม เอาหนึ่งแต้มเป็นนกต่อหลุดนะครับผมหลังเดินทางเข้าหมายนะครับทุกท่าน อ่าครับก็เดินทางมาถึงหมายนะครับผมทุกคน
พวกเราจะไปตีนเข้าหรือว่าเดินทางนี้ก็เราค่อยไปตีนเข้า
ก็ถึงเวลาประมาณหกโมง ตอนนี้ก็หกโมงนิดๆนะครับผม
วันนั้นเห็นพี่เมียว่าขึ้นมาข้างบนกันเลย
ขึ้น
ขึ้นไปพูดพยากันเลย
วันนี้ธรรมดาอาร์ตมันจะมาแต่
อันนี้พื้นที่นะครับผม
ไอ้อาร์ตมันติดธุระไอ้ผู้ใหญ่อาร์ตมันมี
กำลังรวมตัวกันกำลัง
มันบอกเลยให้ผม
จอกไม้ครับแถวป่า
เออก็เห็นพี่เมียบอกว่า
เขาข้างในนะครับผม
วันนั้นว่าเรา
ขึ้นภูตรงนั้นนะฮะ
มีที่ประตูที่เข้าเข้าจากเส้น
อ่ะ
ไม่ได้เข้าเลยผมไม่ได้เข้ามานี่นานแล้ว
เข้าเส้นคูน้ำร้อนอ่ะ
เดี๋ยวก็
อ๋อไม่ไป
เยอะนะครับ
ดังนั้นแสดงว่ากว่าเกือบยี่สิบ
พี่รุธเอาทักทาย เอฟ ซี หน่อยวันนั้นเขามาเดี๋ยวจะไปจัดการให้ครับผม
ครับครับ
เนี่ยครับพี่รุธวันนี้ก็มาด้วยนะครับผม
อ้าว ขานี้มาด้วยเหรอ
นึกว่าจะไม่มาก็หลายท่านนะครับผม
ไม่รู้เลยครับ
เอาไหมธนุครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เอาตัวไหนมาเอ่ยวันนี้
เราจุกเพชรมาครับ
โอ้วันนี้เจ้าเพชรนะครับ นู่นครับคารม นี่ต้องอย่างนี้แหละ เส้นปองตัวไหนมาครับวันนี้
สวัสดีครับ เจ้าแก้วกังวานครับ
โอ้อีกแล้วครับมางานแข่งเขาก่อนนะครับผมก็จัดไปหนึ่งแต้มเนาะ
ตัวเมีย
เออ เอาเลย อ่าวันนี้ตัวไหนมาครับเจ้านก
เอาสองกุกครับสวัสดีครับ
โอ้เจ้าสองกุกครับผม
เดี๋ยววันนี้คอยดูนะคอยดูทหารไอโปมันจะยืนเอออะไรพวกใส่ชุดอย่างเงี้ยมันกลัว
เขามาอีกรอบๆนะครับ อ้าวยิ่งเหรอ
มันคิดว่ามันคิดว่าเป็นนายมันมันจะมันจะยืนตะเบ๊ะให้เราเลย
อ๋อ อ้าวมันหมานครับ
จริงไอโปเนี่ย อืมไปแล้ว มันมาเช่าที่ที่ประเทศเรา
เราไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ย
ไปทางนี้แหละ
ทางนี้ไปได้ไหม
เอาพี่ทูบ สวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ทูบอ่ามาเกาก่อนเนี่ยได้
มาสองตัวครับวันนี้ครับ
มากี่ตัวครับวันนี้
วันนี้ วันนี้มาสองครับ
ครับผม
วันนี้ครับ
วันนี้มาสองแต้มเนาะเอาตัวไหนมาตัวไหนมาสองตัว
วันนี้เอาอ่าเจ้าบังเอิญครับ
เออเจ้าบังเอิญกับ
แต่เจ้าอ่าเพชรเอกมาครับ
เพชรเอกนะครับผม
สองตัวครับเนี่ยครับ สองตัวครับ
มางานแข่งเราก่อนพี่ทูบจัดแพ็คคู่ไปสองตัวนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปให้ขึ้นให้ดูนะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นให้ให้ดูนะครับสองตัวครับ
โอ้เจ้าเพชรเอกนะครับผม เดี๋ยวไปชมเสียงนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะ
สวัสดีครับ
บอกพี่บิวด้วย
เออพี่บิวปอ
พี่ใหญ่
หมายเด็ดจัดเลยอ่ะ
อ่าอาจารย์ป้าครับ ถ้ายังไงก็ไปตรงนู้นนะ
ไม่มาจะได้นะ
ถ้าตรงนี้ถ้ามันไม่ดีอะ
เออเสียใจ
บอกพี่ใหญ่ด้วยพี่ใหญ่ว่าไง
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปข้างใน
บรรยากาศดีครับวันนี้
เออวันนี้เอาตัวไหนมาเอ่ย
โอเคนะครับ
เอาเหมือนเพชร
ครับผม
เหมือนเพชรกับพะเนียดใหม่
อันนี้หมื่นเพชรมาเนาะ เดี๋ยวพี่ลังใหม่ผมก็เสียกเอามาดู
ข้างในเนี้ยมันมีริ้วกับครูอ้างอยู่นะ
เอามาหัวมาดูก็ดูเออเอาดูเฉยๆคร่าวๆโอ้โหสวยนะครับผมทุกท่าน
เนี่ยเนี่ย ริ้วกับครูอ้างมีครูอ้างอยู่ครูอ้าง
นี่เอาดูข้างๆก่อนนะครับ
หลายคำ
อ่ะพอดีเลยป๊อปนี่
แล้วมีริ้วริ้วอยู่
พอดีพอดีพอดี
ไปแล้วจะไปเจอบ้านเขาเนี่ยครับ มัน
อ่ะ
คอนกับปากโคน
จะมีกระต๊อบอยู่
เอาเราชมผลงานเสียงป๊อปครับผม
เยอะนั่นมันอยู่ตรงบริเวณแถวนั้นแหละ
เอาอ่ะ
แต่พยายามแทงคนละมุมกันนะ
มาทักทายอาจารย์หลายๆท่านครับผม
แทงคนละมุมกัน
นี่ครับคุณหน้าคุณตาดีอาจารย์ตั้มครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เอาตัวไหนมาเอ่ย
วันนี้เอาดาวเรืองครับ
โอ้ดาวเรืองนะครับผม
ดาวเรืองกับบิ๊กป้อม
ไม่ตัว
นกใหม่
โอ้
สาวเรื่อง
วันนี้นกอย่าบอกว่านกใหม่มานะ
นกใหม่ครับนกใหม่
โอ้ได้ยินแต่ชื่อเสียงเจอของแท้แล้ววันนี้
ครับผม สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เอาตัวไหนมาเอ่ย
เอาไอไอทิวครับ นกฝึกครับ
ไอทิวไอทิวนกฝึกนะครับผม
ยังบ่อยู่ในอันพะเนียดดอก อยู่ในกรงอยู่ครับ
อ๋อ เซลกันครับ เอาผมเอาวันนี้มาแล้วต้องมีแต้มกลับนะครับผม อย่าให้แพ้ทีมงานเมืองกาญนะ
บ่มีแต้มบ่เป็นหยังครับ
ครับผมอาจารย์ตัวไหนมาเอ่ยครับผม
ครับเอาปีโป้มาครับผม
พี่โปอ้าวนี่ครับผม สวยๆครับ ก็วันนี้เรามา ถือว่าทีมงานชุดใหญ่นะครับผมทุกท่าน อ่ะ ท่านต่อไปครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาตัวไหนมาเอ่ยครับผม
วันนี้เอาเทสมากับบักทำสิบ
โอ้กันสิบนะครับผม
บักสามสิบ
นี่ครับนกต่อมาสองตัวเลยครับ
มาต้องตัวไม่รู้จะเล่นบาปยังนอนหลับอยู่เลย
โอ้ย โอ้สวยครับตัวนี้
มันไม่เคยขึ้นรถ
ใช่ไหมครับ โอ้ ถือว่ามาสองต่อนี้ก็เดินภูเขานะครับผม แหมมีทั้งนกดินด้วยครับผมเนี่ยอีกหนึ่งตัวนะครับทุกท่าน น่าจะเป็นนี่ท่านนี้นะครับนกดิน
นกดินลำพูลำพู
<laughs> เสียงคุณหน้าคุณตาดี อ่ะ วันนี้ก็ทีมงานใหญ่นะครับประมาณสิบห้าต่อนะครับผมมันหมานแล้วครับเข้าหมายเลย
ไม่ถึงยี่สิบเหรอ
ได้ไปละ ฮะ
ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่า
ไม่ถึงยี่สิบเลยเนี่ย
ถึงไหม
น่าจะใกล้เคียง
ครับ โอ้ยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่า
น่ายี่สิบกว่า
อ่ะ ก็ยังไม่คือพากันเข้าหมายหมดแล้วนะครับนับไม่ทันครับเยอะจริงๆเดี๋ยวค่อยอีกตอนเที่ยงแล้วค่อยว่ากันนะครับว่ามีมากี่ท่านครับผม
นกเราตื่นคนแล้ว คนเยอะ
วันนี้ถือว่าน้องงานแข่งเลยนะครับ <laughs> ไป เข้าหมายครับ อ่ะผมขออนุญาตแซมพะเนียดนะครับเดี๋ยวจะไม่รายงานตัวเดี๋ยวเขาไปก่อน
หนีเลย
เจ้ นะครับ อู้บรรยากาศตีนเขา
โอ้สุดยอดนะครับ
เออ ลมเย็นดีด้วยครับโชยเย็นเลย <laughs> น่านอนครับ
มีถ้ำพร้อมนะครับถ้ำถ้ำ มาตามเทพนมเลยนี่
น่านอนครับบรรยากาศ
คงจะนอนแล้วแหละ ไปต่อที่ไหนไม่ไหวแล้ว
เส้นปล่องอยู่ข้างล่างมันบ่
โอ้นะครับ พุ่มด้วยแหละ โอ้ตัวเข้าของแกคารมดีดีขัดสามอ่ะ
ไหนว่าตัวพลาด
ตัวพลาดอีกตัวนึง
เจ๊
ไอตัวนี้นี่นี่ขัดสามอ่ะ
มานั่งใกล้เด้ไม่ที่เข่าบ่
ไม่รู้จะไปทางไหนมันมีร่มอ่ะ
โอ้นั่งหลบเนี่ย
ประมาณว่า
เออ เดี๋ยวจะไปไล่ข้างล่างขึ้นมาไป
โอ้ดีจังเลยไปหาที่แล้วอ่ะ
เออ
ของผมมันขันทั้งวันแหละ
ไปไปจะไปไล่ข้างล่างขึ้นมา <laughs> หน้าแดงแล้ว มันร้อนหน้าแดงแล้ว
เขาว่าอันนี้
ฮะ
โอ้ลายขึ้นน้ำเลย
ไปไป
เพิ่น เอิ้นจนลงยังบ่เข้าอยู่
เออ
เออ
อยู่หม้อง
ไอ้สองกุกตรงนี้เหมือนกันอยากได้
ทางแยกนี่
เออสองกูผมใช้อยู่หันมันบ่นกผมบ่ขัน
ไม่เข้า
เตี้ยว่านกต่อมันแม่นเสียงใหญ่อยู่อืม
เข้า
อืมพอเห็นพะเนียด
พังอ่ะเลย
จึกเลยนะ
บินหนีเล
เออ
เหมือนกัน เหมือนกันของผมก็ไป
ย โอ้
ใส่ตรงที่เขาแต่งคอน
แย่
นี่บ่เดินไปนี่บ่จาน
นี่นะครับนี่
ให้เดินหาเสียงป่องก่อน
อืมเดี๋ยวหาเพื่อนกัน
ไป ครับ
เจ้าไปกันเลย
จานนบไปหาลบนะไป มันไกลพูดไว้เจ้า นี่ครับใส่นกต่อต้นต้นไม้แห้งนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ห้าโมงเช้านะครับทุกท่าน โอ้ร้อนครับอากาศ ร้อนมากครับ เดี๋ยวพาท่านเดินไปตีนโซนตีนเขาเนี่ยนะครับผม เหนื่อยครับเดี๋ยว ตัดไปที่ภาพไปที่แถวโซนตีนเขาเลยนะครับผม ไป
ผม
อาจารย์ใหญ่เราก็จัดไปนะครับหนึ่งแต้มโอ้โห
ลูกนกลูกนก
ไม่เห็นช็อตนะครับผม ลูกนกก็ช่างเป็นนกเขา <laughs> ไอตัวไหนจัดครับนี่
ไอ้นี่เสียงใหญ่
ไอหลิวเสียงใหญ่ ตันไหมหลิว
น่าจะตันวะไม่เคยหลุดอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่เคยหลุด
โอ้ ตันเลยไหมครับ
นกรีบมันก็เล่นลำบากมันพูดลำบาก
แล้ว ไม่มันอันนี้ตัวไหนเสียงเล็กใช่ไหมเนี่ย
สิ่งใด
อยู่ตันใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ตัน
อ๋อ
อันนี้ไม่ตันมีลูกกุ๊กแต่ตัวมัน
อ๋อ
ที่อยู่กับลุงมามันมันก็ออกมันก็ตัน
ใช่ไหม
อ่าลูกพ่อเอง
หัวนกตัวกี่ได้เฉลี่ยกี่ตัวแล้วตัวนั้นหลิวเสียงใหญ่
มันก็แรกว่าเอาไว้ทำพ่อแล้วก็ ไม่ค่อยได้เล่นมัน ออกป่ามาต้องตามหุ่นเอง
เนี่ย
อืมแต่ไว้ทำพ่อเราก็กลัวไม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ นี่ไง ตัวไหนเรียกอยู่เนี่ย
เนี่ยนกต่อ
ครับผม อ้าวเราติดตามผลงานตอนต่อไปครับ หนึ่งแต้มแล้วครับผมอาจารย์ใหญ่เรา
เข้าสองรอบสามรอบ
โอ้มาอีกแล้วครับ แต้มที่สามครับผม เพราะว่าข้างบนข้างในอีกหนึ่งแต้มนะครับอาจารย์วิชาญแล้วก็ต่อมาก็ลุงลุงก็จัดอีกแต้มหนึ่ง
จานโก้อีกแต้มหนึ่ง
นะ
จานโก้อีกแต้มหนึ่งจานโก้ตามด้วยนกก็ห้อมหางตัดครับ
เอ อ
หางตัดตัวนึง
เนี่ย โอ้หลายแต้มแล้วครับถือว่าสี่แต้มแล้วครับเดินมารถโอ้ตัวนี้คารมนี่นี่
แม่นครับนกพนมเสียงเสียงสุดยอดแล้วตัวนี้
อาจารย์ นะ
จะปวดปวดพูด
เออปลดปลดปลดเอาอาจารย์ปลดเอาจะจับทางให้ ไม่ให้ให้ดูเบื้องต้นก่อนแต่คนต่อว่าคารมสุดยอดเลย
เขาสวยใช่
ครับ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ตัวนี้เล่นดีมากเลย
คนต่อ
ได้ยินเสียงคารมมันอยู่
คนต่อมันก็ได้เปรียบ
เออ
คนดู
อู้กำลังคึกเลยเนาะ
ยาก
โอ้ตัวนี้น่าเลี้ยงนะลุง
โอ้ยแข้งขาใหญ่ดี
ครับลุงว่าไหม
ขาใหญ่
ตัวนี้สมกับเฝ้าเฝ้าลูกตัวนี้สมกับเฝ้ารอ
ตัดสิ
เฝ้ารอเอาเลยตัวนี้ผม
โอ้ยเสียงใหญ่นี่เสียงเสียงดีนะผมได้ยินอะไรมากอาจารย์
เสียงห้องเสียงห้องขนาดเสียงยัง
เที่ยว
อืม
ดีเลย
ได้ดีๆเที่ยวลัดบัวก็พอแล้ว
เนาะ
เนาะ
เนาะลุงเนาะ ได้ดีเที่ยวตัวก็คุ้มแล้วลุงดู
ได้ทุกเที่ยวมาสิบเที่ยวคงไม่ละได้ข้างวัดไว้
ใช่
โอ้จานขังเลยเด้อนี่ขังลืมเลยเด้อวะ
ขึ้นมา
ขางเรื่องเลยครับตัวนี้
โอ้จานตั้มจานตั้มครับผม
มาหานกประจำครับ มานกประจำครับผมตัวนี้
โอ้ย ช่องชื่อยังก่อน
พ่อน้องตาลนกเขาใหญ่ครับผม
อ๋อ อย่าลืมฝากไปติดตามด้วยนะครับผม มาป่าภูเขาครั้งแรกก็จัดไปแล้ว
ครับ
เสียงใหญ่ โอ้เสียงกลางนะนกตัวนี้นะครับผมได้ยินเสียงอยู่เออ
เอา เสียงกลางครับเสียงกลางเสียงกลางเสียงหองครับตัวนี้
อืม
เสียงกลางห้องครับ
ปลดออกมาดู ดูแข้งดูอะไรมันดิ
จับกัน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 จับมาจับมาขามันเข่าเลย
อืม ไม่ต้องเดินไปไกลนะครับลุงเนาะ ลุงก็ได้หนึ่งหนึ่งแต้มแล้วเนี่ย อืมไม่ต้องไปเดินไปไกลขนาดนั้น
โอ้แข้งใหญ่ไหม
ใหญ่
มันออกจากของผมมา
โอ้สวยเนาะ
โอ้ใหญ่กับเพื่อนเลย
มันออกจาก
แล้วลุงเนาะใหญ่กว่าเพื่อนสวยอืม
ใหญ่โอ้โหใหญ่มาก
มันออกจากตรงผมรถเข้ามาไง
เอา ลุงดูอันนั้นให้ผมหน่อย เป็นไงบ้างถามคนแก่ผู้มีประสบการณ์สูง
โอ้ยแข้งสวยมากเลยแข้งขาใหญ่
อืม
สวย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 
ที่ นี่ไหม
สวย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 
เป็นนก โอ้เป็นนก
แข้งขาสั้น
กำลังเข้าเนี่ยนะครับลุงเนาะ
จะได้จะได้จะได้
หน้าตาสวยนะลุงเนาะ
อืมสวย
น่าเลี้ยงอยู่ไหมครับนกตัวนี้
โอ้ความเครื่องสวยอ่ะ เนี่ย
ครับในคำ น่าเลี้ยงอยู่ใช่ไหมครับตัวนี้
น่าเรียนครับตามนั้น
อ๋อ
เนี่ยต้องให้ขาสั้น
อาจารย์ตั้มจัดแล้วครับ
ขาต้องให้ขาสั้นๆแบบเนี้ยน่าเรียน
ตามประสบ โอ้ต้องหานกเอาเอาคัดแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อ๋อ
ขาสั้นๆแข้งใหญ่ๆ
นะ อาจารย์ตั้มก็จัดไปแล้วครับลุง
นกนกแค่ นกแข้งใหญ่ไก่แข้งเล็ก
นกต่อ
เอาตามตำรานี้เลยใช่ไหมครับ
ตำรา ตามตำราตามตำรา
เกี่ยวเกี่ยว
นี่ครับผมอ่ะทีมงานก็จัดไปหลายแต้มแล้ว
ใครหลุดบ้าง
นกต่อหลุดมา
เลือกครบอ่ะ
เออเนี่ย
โอ้นกตัวหลุดอีหลี
เออ
ไม่มาจานแม่นบ่
แม่นกต่อหลุดเลย
มันแมนอยู่นี่นี่นี่
นกต่อหลุดมันนิ่งไหม
บ่ โอ้ยมันแม่นอยู่นกตัวหลุดอยู่บ่
นกต่อ
แม่นกต่อหลุดนกต่อหลุด
ได้นกต่อพร้อมดิ
นกต่อหลุดมา
ตัวใคร ตัวใคร
รู้แตมือไหนบูเนี่ยอาจารย์
หลุดตั้งมือแข้งหมดละ
ถ้าแข่งอ่ะไม่รู้ก็ปล่อยสู้ไม่ได้ปล่อยไม่ทัน
ตั้งแต่ ตั้งแต่มือแข้งมือแข้ง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ขาวขาวอยู่ดิผม
นกต่อนกต่อหลุดแต่มือแข้งหมดละ
แม่น
อืมเนี่ย แล้วใคร
ผมมาไหนเป็นเขาปล่อยวะ
ไม่ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเรียกเลยนะ
เขามาคู่คู่เหยียบเลยมันให้
แม่นบ่
อืม
อืมไม่ใช่
ตัวนี้เหยียบก่อนแล้วจังตัวนี้เหยียบ
เจ้าตัวไหนเหยียบ
ตัวนี้เหยียบก่อน
แล้วก็ตัวของเจ้าบ่
เออกระโดดเขาเหยียบที่หลัง
แต่เราคุยไอ้ตั้มเนี่ยพอดีมันเข้ามาอ้าวห้างไม่มีนะ
โอ้ ตัดหางด้วยบ่
แม่นบ่เป็นนกต่อหลุดมาเป็นที่
เออมันหางหักลงมา นกตัวเขาหนีบหางมา
เบิ่งกับคนเป็นคนบ้านว่าไงว่าอย่างนั้นมัน
เออ
ว่าเป็นคนป่าเด้อว่าไงคน คนบ้านเนี่ยเบิ่งที่ไหน ฮะ ฮะ
ตัวเดียวคุ้มแล้ว
แมนแมน
คนบ้านเนี่ยเป็นคนป่าได้นก
เออคนคนบาง
ต้องไปรอลุ้น
คุ้มแล้วครับผม เอาหนึ่งแต้มเป็นนกต่อหลุดนะครับผม ถ้าที่ไหนอย่าง
โอ้ดูแข้งมันเถอะ
เออ
เออ
ถ้ารู้ตัวว่านกใครหลุดอ่ามาถ่ายตัวได้น้อยจานเนาะ
ได้ใช่
เออ
มือแข้งนะตั้งแต่มือแข้งก่อนนะ
ครับนกตั้งแต่งานแข่งหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ เราเคลียร์นกต่อกันด้วยเขาพูดมา
ครับครับ ใครอ่าก็ทักมาหาเจ็ดป่องนะครับนกตัวนี้
อืม มาเส้นตรงเลยเส้นตรง
อาจารย์
เออ
มาคอยต้อมัน
อาจารย์
ฮะ
ลูกน้องอาจารย์ลงว่าก้าวยาวไปแล้วก้าวยาวหาอะไรก็โปกข้าวเหนียวหมดเลย
ไม่มีแจ้งมาทุกคนมาเนี่ย
ว่าต่อนกไม่เอาน้ำมาแล้ว ให้เราแบกน้ำขึ้นมาให้ดิ
เอา น้ำเอาน้ำไปกินน้ำน้ำที่หลังเลยเอาน้ำเขาแนว
นี่
เอาน้ำไหนมาเอา
นี่นี่
เตี๋ย ไปไปครับทยอยไปทานข้าวครับผม โอ้ย
ต้อมหลอกเขาเดินได้ยาวเลย ไม่ได้ขึ้นแล้วเข้ามา
เที่ยงนะครับผมทุกคน ไปไปเจอกันที่หมายกินข้าวครับ มามา มาครับงกินข้าว เนี่ยครับ อร่อยอร่อยกินข้าวริมภูเขาครับผม
ครับผมครับ
มาครับครับ
อยู่ในฟาร์มจานใหญ่
ครับนี่กิน
เราแค่คิดแล้วจะกินอย่างนี้ ไปตามแก อันนี้
ปันกินเขาครับ
มามา
นั่งเข้ากัน ทำต้องทำหมดพอได้ลุยต่อ ไปมีแห้งก็
หลุดมือไหมครับ
ข้าวก็ไม่ได้กินแล้ว นี่แหละข้าวเช้า
กินข้าวนั่งเลยเด้อ
โอ้ยมันหลายมากมาก
มือวันนี้
นั่งอย่างนี้
มามามา
ไม่กินข้าวนั่งเด้อ
โอ้นั่น
เคยเห็นไหมคนไม่เคยกินข้าว
เออเอาหนึ่งเข้ามา
เล็กก็มี
เข้ามา
เข้ามาครับกินข้าวปลาครับ
เข้ามา มานะครับเขาเขาเหนียวก็มีกินพี่น้อง
แย่งกันกินอร่อยดิ
แย่งแย่งกันกินอร่อยดีเร็วเร็วมา มาเลยเร็วเร็ว
เวลานั่งอย่าไปนั่งตูดติดพื้นนะกินไม่อร่อยต้องนั่งอย่างนี้
ไม่ทันเข้า
นี่มันหลายนี่มันดอก สูตรข้างบนเนี่ยก็ก็ตูดจับจับไปหาข้างบนนี้ตูดไป
ตูดไปเพื่อ
ไปไหน
เราชอบมันกันมากิน
ให้จะพี่ทางไหม
แล้วลุงอีกคนนึงอ่ะ
ให้จะพี่ทางยัง มาสูงมา
อาจารย์ไม่กินข้าวอ่ะ
เอาไหมพี่ป้อง
ทีนี้ผมแจกข้าวอยู่
โอ้
โอ้ยหิวข้าวกับขาสั่น
มันต้องเสนอนะตลอด
ได้ล่ะ ขอน้ำแม่เตี้ย อาจารย์ตรงนี้ตรงนี้
เอาเลยเอาเลยมามา
การไปได้
ที่จะทาง กินคนเดียว
ที่ทาง
นั่นแหละ เออให้ที่ทางก่อน
เอาไปก้อนนี่มัน
ผมได้เอามือให้มัน
เลี้ยงหมด
ไปที่ทาง
กินท้องมันเลย
ครับ
น้อง
มาให้ผมเยอะ
พาน้องไปเล่นวัดนะถึงสุดแล้ว
หมดนี่
แบ่งแบ่งถึงไหมน่ะฝั่งนู้น
ถึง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 
เอาก็ว่าเปิดก็ได้
เอาลุงไปไหน
เขาถึงมาถึงมา
ตามนกเขา
คนละปั้น พอมีแรง
เฮ้ยลุงเขาได้เอาน้ำมากินป่ะอาจารย์ใหญ่นะ
เอาไปเหรอ
ฮะ
เอาไปครับ
อากาศร้อนนะ
เมื่อกี้ตอนที่อยู่อยู่ข้างในอะ อยู่คนเดียวนะนึกถึงน่าดูเลยพวกนี้
ข้าว
นึกถึงมากเลยพวกนี้
ผมผมไม่ไหวแล้วผมเดินกลับมาพวกผมก็ไม่กันผมหิวข้าว
แบ่งไปแล้วพี่ แบ่งไหม
ยิ่งไปก็ยิ่งมันนกก็มันเล่นดีแต่ไม่ไม่เข้าเลยนก
ผมเหมือนกันผมก็เล่นเป็นไงแล้วก็ผมมันเนี่ย ลองตัวเล่น
พอได้อยู่ นกนกป่าเหมือนกัน
เล่นเล่นมันแล้วนกไม่เข้าเลยไปข้างในก็ไม่
ก็ฝนตกมั้ง
ให้มันโดนฝนแล้วเดียว
แต่มันช่วงเข้าในแก้มเนี่ย
หานกไม่เจอ
เนื้อมันสดเนาะ
เนี่ยมันตัวเองแต่ว่า
แล้วก็ตามจานป๊อปนะเพิ่มแป๊บเดียวจานป๊อปให้มันข้างในวะ
พักเดียวบ้องโทรตาม
นะ
ให้ตัวแวบๆเขาว่ารอด้วยรอด้วย
ขอตามครับไปนู่นนะ
เราเดินคนเดียว ตามเราเตะไปพวกนี้มา
แล้วแล้วซื้อเอาน้ำ
ผมขึ้นไปนู้นเลยนะ ขึ้นลงทีแรกลงมาแล้วไป มามาออกออกมาตรงนี้ ไปนู้นดีกว่าที่แยกแยกกันเนี้ยนะใช่ เข้าเข้าไปนู้นเดินขึ้นไปนู้นข้างบน
นกก็มีเยอะที่นก
เฮ้ยนกเข้าร่วมอ่ะ
น่าจะเข้าเลย
เนี่ยหญิงไม่ทกเลย เยี่ยมอย่าง
เป้า ใช่
สภาพ
ฝ้าไปใส่ปุ้งอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้เดินเข้ามานกยื่นป้าทาง
นู่นไง
ต้องต้อง
ตัวนู้นน่ะ
ที่ว่ามันขั้นอยู่
ใช่เหรอ
แต่ขึ้นอยู่แล้ว ไม่รู้ออกไปทางไหนกัน ไม่ขึ้นดีกว่า
มาจับตรงนั้น
อืมเอาไปแข้งคมเอออันมะเขือคืนวะ
นี่มีใครเดินถึงไร่
ในกระเป๋านะ
นี่ไง
แค่นี้
ไปที่ไหน
กระเป๋าจ่อ
ที่ไหน
งามนะ
ตรงคนท้ายมาแล้ว
จะบ่ายไปเล่น
ที่เลยเลยตรงตรงอันนี้ตรงตรงนี้ไปใช่ไหม
เห็นผมเขาเมื่อครับล้มมา
เลยบ้านหลังนี้ไปอะ
เล่นตรงป้ายหนามนู้นนี่ว่า
นี่เลยเลยจากบ้านบ้านหลังนี้ไปแล้วอะ
นะ ตรงนั้นน่าจะล้มไป
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าหกเก้าห้าแล้วแท้เรา
มาลองไหม
นี่ก็ใช้เหล็กเส้นนี่ไง
เรียนนกตัวแล้ว
เหล็กเผาธรรมดา
เอาไปใช้มาอีก
งัดตัวทีมแล้ว
ไอ้
คดีสื่อต่อเลย
รุ่นนี้เดี๋ยว
คดีสื่อเลย
มันขัดอยู่ตรงนั้นนะ
อย่าบอกนะมากลาง
ได้ไม่ได้
มูแล้ว
ต้องมีสอน
คดีเก็บเลยแล้ว เขาค่ายเลย
กลางเนี่ย
แม่นบ่แล้วก็ป่า
พอดีเข้าค่ายเลย เอาเข้าค่ายเลย
นั่นน่ะ
จานจานจานนักโคกไอแถวนี้ใส่บางยังขึ้นยัง
ยัง
แถวถนนนี่แหละขึ้นไหมได้ขึ้นไหม
สวยเลย
ไป
ใส่แล้ว
หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับผมทุกคนก็คือเข้าหมายนะครับผม
ได้ยินเสียงโยนเสียงใหญ่ๆนะ
นะครับ
ไม่เข้า
อันนี้หมายมื้อเช้านะครับผม ตรงนี้ก็เป็นหมายมื้อเช้ากินข้าวนะครับช่วงเที่ยงแล้วบ่ายจะย้ายไปอีกมุมนึงนะครับผมฝั่งทางนู้นนะครับ ก็พาเก็บอุปกรณ์สัมภาระนะครับขึ้นรถ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองบ่ายสามนะครับโอ้โหอาจารย์ตั้ม
อาจารย์อาจารย์ลงเลย
อาจารย์ตั้มโอ้คนเดียวห้าแต้มแล้วครับผม ครึ่งวันครับผมครึ่งวัน
สุดยอดวะ
หมานเกิน สายเมืองมาต่อสายป่าก็หมานเหมือนเดิม
คนหมานให้เด็กกับหมาน
เออคนหมานยังไงก็หมาน
ต้องบายบายบายผูกเปนอนเลย
เออ
ทุกใจ
เดี๋ยวมันว่าคอยผูกเปนอนถ่าได้เลย
เอทับเลยอะ
ไปครับติดตามหมายต่อไปครับผม
ตัวนี้เข้า
ครับผม ย้ายหมายช่วงบ่ายนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับผมนี่เอาบรรยากาศตรงนี้เลย
ฟังชัดๆเอาแล้วลูกก็
ใช่ไหมครับ ดีไหมครับผม
ฟังแล้วไป ต่อยอดซื้อไป
พูดรุดพี่ ครับ
ลูก ข้างในนู้นว่ะ
แต่พี่เดินไปทางนู้นเนี่ยเดี๋ยวผมเดินไปรอบไปนี่กับลุง เข้ามา เออ ไป
ไปนู้นในทูบชายนู้นนะ
เออใช่นู้นอ่ะ
ชายป่านะ
ไปครับพี่ทูเดินไปนู่นนะครับผม ไปลุงเราเดินไปนี่ไป
ต้องให้สอนตลอด ไอ้เด็กแบบนี้ไงครับเขาอยู่ที่เด็กต้องให้ต่อตลอด แม่สอนตลอด จริงๆไอ้ลูกศิษย์แบบนี้
เออครับผมไป
เวลาสอนแล้วไม่
ลุงครับ
ไม่ค่อยจะฟัง
วันนี้ยอมรับว่าเหนียวมากนะทุกท่านครับผม อากาศข้างๆร้อนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณสี่โมงแล้วนะครับผม ก็พาทุกคนเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม เพราะเมื่อเช้านกต่อก็ไม่ค่อยขันนะครับ อากาศเนื่องจากอากาศสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจครับ ว่าหมายสวยนะครับผม เราให้อากาศแล้วฝนตกอีกสักรอบสองรอบเราค่อยมาใหม่นะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามรับชมครับ ไปกลับบ้านครับ ไปพี่ เดินทางกลับบ้านครับผม
โอเคครับ
เนี่ยผมก็จะจะกลับเรื่อยๆครับผมพี่
เจอกันครับ
ลุงครับสวัสดีครับ รอบหน้าเจอกันใหม่ครับให้ฝนตกก่อน
ครับฝนครับ
<laughs>
ขับรถเรื่อยๆนะครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์นะ
เนี่ย
อาจารย์ ไปเรื่อยๆนะครับ ครับโชคดีครับ
เออ
โอกาสหน้ามาเที่ยวหาใหม่นะครับ
เออ
ไม่ใช่ต้องไปส่งลุง
เออ
ส่งเดียว
ใช่ใช่เดี๋ยวผมก็ไปเลยเหมือนกันพี่
ไปเรื่อยๆนะโอเคครับผมครับ ต้องไปส่งลุงด้วยลุงจะอยู่
ครับพี่มีอะไรโทรคุยกันครับผม